มีเหตุการณ์ระทึก มีคนคลั่ง ขโมยกระบะขับมาแล้วก็กระหน่ำยิง กระหน่ำเอาปืนยิงหน้าวัดในปทุมธานี แล้วก็ขับรถหนีเข้าสระบุรี โอ้โห เมื่อวานนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ระทึกขวัญนะคะ หนังสือพิมพ์ยังยังไม่เห็นในหนังสือพิมพ์เพราะว่ามันเกิดเหตุประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนนี้เองคุณผู้ฟังมีเหตุการณ์ระทึกขวัญตอนห้าทุ่ม เมื่อคืนนี้ห้าทุ่ม มีผู้ชายคนหนึ่งมันคลุ้มคลั่งเอาปืนกราดยิง เอาปืนกราดยิงไปทั่วเลยอะแล้วก็แล้วก็ชิงรถ เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณวัดบึงบาคลองสิบอำเภอหนองเสือปทุมธานี คนร้าย ขับรถออกไปยังเส้นทางมุ่งหน้าเลียบคลองระพีพัฒน์ติดต่ออำเภอหนองแคสระบุรี ตำรวจฝ่ายปกครองชาวบ้านปิดปิดล้อมพื้นที่กันจ้าละวันเลยแล้วก็ประกาศเตือนไม่ให้ประชาชนออกนอกสถานที่เพราะว่าผู้ชายคนนี้คลั่งเอาปืนกราดยิงอันตรายได้นะคะ เนี่ยแหละค่ะตรวจสอบผู้ก่อเหตุคนนี้ชื่อว่านายสมภพแพรสีเขียว นายสมภพแพรสีเขียวมีประวัติเป็นบุคคลพ้นโทษในพื้นที่สภ.หนองเสือมาก่อนนะคะ งานนี้ตำรวจสภ.หนองเสือกับตำรวจสภ.หนองแคหนองเสือปทุมธานีหนองแคสระบุรีเมื่อวานนี้สภ.หนองเสือกับสภ.หนองแคค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยต้องประสานงานกันอย่างใกล้ชิด ประสานงานกันอย่างใกล้ชิดนะคะเนี่ยแหละค่ะคือเขาบอกว่าเหตุการณ์ผู้ชายคนนี้เนี่ย ก่อเหตุประมาณห้าทุ่ม แล้วก็ไป ไปสิ้นสุดประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งนะคะเจ้าที่ไปตามแล้วก็ปิดล้อมนั่นแหละค่ะเดี๋ยวดูข้อมูลนิดนึง เพราะว่าข่าวที่ออกมามันเป็นข่าวเมื่อตอนห้าทุ่มนะยังถือว่าเป็นข่าวค่อนข้างสดนะสื่อหนังสือพิมพ์ยังไม่ได้ลงนะคะคุณผู้ฟังขาเป็นเหตุการณ์ผู้ชายคลั่งอ่ะ นี่ดูข้อมูลจากอีจัน เมื่อกี้ดูข้อมูลจากเดลินิว และมาดูข้อมูลจากอีจันอีจันบอกว่าเหตุการณ์นี้จริงๆสองทุ่มไม่ใช่ห้าทุ่ม เหตุการณ์นี้ตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วพื้นที่สภ.หนองเสือ ตำรวจรับแจ้งว่ามีคนร้ายขับกระบะสีแดงไปจอดอยู่ข้างวัดบึงบา แล้วก็เอาปืนไปยิงบริเวณประตูวัดบึงบา ยิงบริเวณประตูวัดแล้วก็ยิงขึ้นฟ้า หลายนัด แล้วก็ขับรถหลบหนีไป ใช้เส้นเลียบคลองสิบมุ่งหน้าไปอำเภอหนองแคสระบุรี ชาวบ้านไม่รู้ผู้ชายคนนี้มันเป็นอะไรของมันมันถึงมายิงปืนแบบนี้มันเป็นการกราดยิงอันตรายอย่างยิ่งที่อาจจะไปเจอคนเดินผ่านมาถูกยิงแล้วเสียชีวิตได้อันตรายจึงเป็นเหตุการณ์ที่อันตรายตำรวจไปสืบมาแล้วผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสมภพแพรสีเขียวมีประวัติเป็น บุคคลพ้นโทษของสภ.หนองเสือมาก่อนนะคะ เนี่ยและพอเขาขับรถออกจากวัดบึงบาตำรวจก็ไล่บี้ติดตามกันไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มไล่บี้กระทั่งเกือบตีหนึ่งเมื่อคืนนี้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะค่ะ คือจุดแรกที่ไปวัดบึงบาเนี่ยตำรวจไปที่วัดบึงบาและเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่ประตูวัดสี่ปลอก แล้วก็ตรวจสอบผู้ชายคนนี้คือนายสมภพแพรสีเขียวแล้วก็ไปเช็คประวัตินะคะแล้วก็รู้ว่าทิศทางมุ่งหน้าไปที่หนองแคสระบุรีตำรวจสภ.หนองเสือก็เลยประสานกับสภ.หนองแคสระบุรีประสานกันอย่างต่อเนื่องเพื่อต้อนตามจับไล่ล่าเจ้าสมภพเนี่ยให้ได้ ซึ่งบุคคลคนนี้นะคะได้ขับรถแล้วก็เข้าไปที่ในสถานีวิทยุกระจายเสียงตำบลหนองโรงอำเภอหนองแคสระบุรี ไปที่สถานีวิทยุที่ตำบลหนองโรงอำเภอหนองแคสระบุรี นายสมภพไปเอารถกระบะแล้วก็ขับหลบหนีเข้าไปที่เขตหนองเสือ อืม อือหือแล้วยังไงเนี่ย แล้วก็ตำรวจไปตามไล่บี้เพื่อตามจับกลุ่ม แล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่าจับได้แล้วนะคะ จับได้แล้วค่ะโดยดูข้อมูลของสปริงนิว สปริงนิวบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้คือนายสมภพเนี่ยเอาปืนกราดยิงตรงหน้าวัดบึงบาแล้วก็ขับรถหนีออกมามุ่งหน้าหนองแคสระบุรี เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวนะ คือข้อมูลมันต้องอ่านแล้วต้องมาปฏิปต่อกันเสร็จแล้วคนร้ายเนี่ยนะ คลุ้มคลั่งโวยวาย พยายามว่ายน้ำหนีเข้าไปในสวน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ตำรวจปิดล้อมอยู่ ต่อมาตำรวจไปเชิญครอบครัวของผู้ชายคนนี้มาเจรจาด้วยแต่ไม่เป็นผล ผู้ชายพยายามขับรถหนีต่อไปกระทั่งมาตีหนึ่ง แม่ของผู้ชายลองเข้าเจรจากับลูกครั้งนี้ได้ผล ผู้ก่อเหตุสงบสติอารมณ์และยอมมอบตัวแล้วนะคะผู้ก่อเหตุคือนายสมภพแพรสีเขียวมีประวัติเป็นบุคคลพ้นโทษของสภ.หนองเสือมาก่อน สาเหตุที่คลุ้มคลั่งยังไม่แน่ชัดว่าเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวนะปฏิปต่อข้อมูลนะคะจากแต่ละสื่อ คือจุดเด่นเนี่ยที่วัดบึงบาไปยืนอยู่ตรงนั้นกราดยิงหน้าประตูวัดแล้วก็ขับรถหลบหนีไป แต่ว่ากันว่าการได้มาซึ่งรถคันที่เขาขับมาที่วัดบึงบาเนี่ย น่าจะไปที่สถานี ไปที่สถานีวิทยุก่อนเหรอหรือยังไง อืม นะ คือเจ้าตัวเนี่ยนะคะ จุดจุดเด่นๆเนี่ยที่ตำตำรวจรับแจ้งคือจุดวัดบึงบาอยู่ที่คลองสิบอำเภอหนองเสือ ไปคลุ้มคลั่งกราดยิงอยู่ตรงหน้าวัดชาวบ้านชาวช่องตกใจตำรวจต้องประกาศเป็นพื้นที่อันตรายไม่ให้คนออกนอกพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบว่าผู้ชายคนนี้คือนายสมภพ เสร็จแล้วนายสมภพก็ขับรถหนีออกไป ไปที่ สระบุรี ไปที่สระบุรี แล้วก็ไปที่สถานีวิทยุกระจายเสียงตำบลหนองโรงอำเภอหนองแคสระบุรี ก่อเหตุเอารถกระบะที่สถานีวิทยุแห่งนี้ขับหลบหนีออกมา ตำรวจก็ไล่ล่าไล่ล่าไล่ล่า ไล่ล่ากระทั่งเจ้าตัวเนี่ยนะ ก็เหมือนกับไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แหละ ตำรวจไปปิดล้อมเอาไว้แล้วก็ติดต่อแม่ของผู้ก่อเหตุมาเจรจารอบแรกไม่เป็นผลแม่เจรจารอบสองเป็นผลสงบสติอารมณ์ได้แล้วแล้วก็ควบคุมตัวออกมาแล้วเข้าใจว่าเหตุนี้วันนี้ตอนเช้าน่าจะมีความคืบหน้านะ เพราะว่ากลางค่ำกลางคืนนักข่งนักข่าวเขาก็ไม่รู้ข้อมูลรู้บ้างไม่รู้บ้างแล้วก็มาลงในโซเชียลแล้วก็ปฏิปต่อข้อมูลกันตามนี้นะคะคุณผู้ฟังขาเบื้องต้นเหตุการณ์นี้เป็นเป็นลักษณะแบบนี้วันนี้เข้าใจว่าตำรวจคงมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีผู้ชายคลุ้มคลั่งเอาปืนไปกราดยิงหน้าวัดบึงบ่าวันเนี้ยตำรวจสภ.หนองเสือกับสภ.หนองแคเนี่ยไม่รู้ว่าพื้นที่ไหนน่าจะเป็นสภ.หนองเสือเนี่ยวันนี้น่าจะมีข่าวความคืบหน้าเรื่องนี้เพราะถือเป็นเหตุการณ์อุกอาจ และคนก่อเหตุนะเอาปืนมากราดยิงแบบนี้อันตรายอย่างยิ่งนะคะอันตรายอย่างยิ่ง ก็มีหน้าตาอยู่นะเดี๋ยวดูข้อมูลนิดนึง หน้าตาของผู้ชายคนนี้นะ มีการเผยแพร่แต่ว่านี่ของอีจัน แต่ว่ามีการบังหน้าบังตาเอาไว้นะคะ เนี่ยแล้วก็บางสื่อบางสื่อลงให้เห็นเลย ลงให้เห็นหน้าตาเลยแหละไม่มีการบังหน้าตาเอาไว้ บางสื่อก็ลงนะคะอันนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเช้านี้เนี่ยน่าจะมีความคืบหน้าคดีนี้สภ.หนองเสือน่าจะแถลงข่าวเพราะเป็นเหตุการณ์บางสื่อก็บอกว่าก่อเหตุห้าทุ่มบางสื่อก็บอกว่าก่อเหตุสองทุ่ม เวลามันต่างกันเหลือเกิน แต่แน่ๆเหตุการณ์นี้จบประมาณเกือบตีหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเช้ามืดที่ผ่านมา ดังนั้นหนังสือพิมพ์ข่าวนี้ยังไม่ได้ลง เดี๋ยวคงมีความคืบหน้าเรื่องนี้วันนี้แหละก็ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะถ้าคืบหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มารายงานให้ทราบกันต่อไป อืม